สวัสดีค่ะทุกคนค่ะดาวขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro โอ ตᴏʀᴀ Tᴀʀᴏᴛ วิ่ง วิ่งให้กับทุกคนอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่มาต่อกับราราศีที่เป็น ธาตุทั้งสี่ธาตุไข่ลงไปแล้วที่เป็นธาตุดินกับธาตุน้ำนะคะเพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นคิวของชาว ราศีกลุ่มธาตุลมได้แก่ผู้ที่เกิดอยู่ในราศีลัคนาหรือดาวจันทร์ดาวศุกร์ที่เป็นกลุ่มของราศีกุมตุลเมถุนนะคะเมถุนตุลกุมนะคะธาตุลมเป็นอย่างไรกันบ้างสบายดีกันไหมขอให้รักษาสุขภาพให้ดีแล้วก็ระวัง เอ่อเหตุการณ์ตอนนี้นะคะระวังโควิดระวังอะไรต่างๆนานา save ตัวเอง save บุคคลรอบข้าง save ทุกๆคนนะคะตรงนี้ทีนี้มาดูกันว่า พลังงานตรงนี้เป็นอย่างไรแล้วต้องบอกว่า <laughs> พลังงานแบบ จะบอกเลยว่า ชัดมากเลยอะ คือ และจะบอกเลยว่าไพ่อะ ไม่มีไพ่เสียเลย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะไม่เสียเวลามีไพ่ใบแรกค่ะมีไพ่เอ่อ forgiving forgiving and learning forgiving and learning คือการที่อะไรก็ตามนะคะคุณต้องให้อภัยในเหตุการณ์ที่เจอมาในความรักค่ะอะไรที่คุณเจอมาไม่ว่าจะเป็นคนในอดีตหรือคนปัจจุบันหรือแม้กระทั่งว่าการที่ใครที่เป็นคนโสดแล้วจะรอความรักใหม่เข้ามาคุณจะต้องให้อภัยและปล่อยวางกับทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นไปแล้วเรื่องราวในอดีตหรือคนอะไรบางอย่างที่เป็นคนในอดีตที่ทำให้คุณแบบเสียใจมาหรือทำอะไรให้เรารู้สึกว่าเออเป็นเรื่องเหตุการณ์ที่ความรักที่มันไม่โอเคหรือความทุกข์ ในความรัก อะไรก็ตามปล่อยออกไปเคลียร์ออกไปนะคะมันคือเวลาของการที่เราจะต้องรู้ว่ามันคือบทเรียนให้เรามามาเรียนรู้ในเรื่องของความรักแล้วก็ให้เราได้รู้ว่าเราจะต้องปล่อยวางและให้อภัยอย่างไรทีนี้ตรงนี้มันมีไพ่นี้ romantic feelings ใครต้องบอกว่า energy ตรงเนี้ยมันมีอะไรบางอย่างเดี๋ยวจะมาบอกให้ คือในคลิปนี้มีแฝงพลังงานของคนรักเก่าอีกแล้วคลิปนี้แฝงพลังงานรักเก่าอีกแล้วนะคะคือ ดูนะมีไพ่ romantic feelings และก็ romantic feelings คือการที่ว่าใครบางคนที่เป็นคู่กันตรงเนี้ยมันคือการที่ให้โอกาสกันพยายามประคับประคองมีความรักความโรแมนติกให้กันแล้วก็หลายๆคู่ตรงเนี้ยอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ว่าเหมือนอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นมาแล้วก็พยายามที่จะให้อภัยหรือปรับจูนกันแล้วก็สำหรับคู่กันที่เป็นคู่กันที่ดีปกติมันคืออะไรที่จะบอกเลยว่ามันคือเรื่องราวที่เป็นความโรแมนติกที่คุณทั้งคู่มีความพยายามให้แก่กันและโฟกัสกันและกันด้วยแล้วก็ ใครบางคนเนี่ย ถ้าคบกันมาในระยะหนึ่งแล้วมี plan เนี่ย ในอนาคตมี plan ไปถึงขั้นใช้ชีวิตคู่กันและเป็นครอบครัวได้ เดี๋ยวเราใครจะมาขยายความให้ในไพ่รวมนะคะ อันนี้เริ่มแบบเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆ และที่สำคัญดูไพ่ไพ่ใบนี้ค่ะ Reconciliation นี่คือคนเก่าๆกลับมา การกลับมาของใครบางคนที่เป็นอดีต someone from your past is returning to your life คือเป็นใครบางคนที่กลับมาที่เป็นคนในอดีต เพราะฉะนั้นตรงนี้มีโอกาสมากๆที่จะเป็นคนเก่ากลับมา หรืออีกนัยหนึ่งหมายถึงคนที่คบกันอยู่เนี่ยแหละ แต่ว่าเป็นอะไรที่ว่ามันพยายามที่จะให้โอกาสกัน พยายามประจะประคองหรือพยายามจะประนีประนอม พยายามที่จะเหมือนแบบว่าประคับประคอง เพราะอะไร ไพ่ตรงนี้หมายถึงการประนีประนอมด้วยและที่สำคัญไพ่ใบนี้ค่ะ ดูนะ make the effort อะเนี่ยมันคือการที่เราจะต้องพยายามในความรัก พยายามเข้าใจ พยายามประคอง พยายามให้โอกาส พยายามให้อภัย พยายามที่จะเรียนรู้อะไรก็ตามแต่และที่สำคัญ keep an open mind อยู่ใต้นี้ เปิดใจให้กว้างมากๆในเรื่องของความรักและสถานการณ์ในชีวิตรักนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อสิว่าเป็นอย่างไร เพราะว่าไพ่ไม่มีไพ่เสียเลย ไม่มีไพ่เสียเลยนะคะ ใครต้องบอกอย่างนี้ ดูนะ ตรงนี้นะคะ มีพลังงานของไข่จะพูดไพ่ที่ขึ้นมาเป็นราศีชัดๆก่อนเลยได้แก่ มีไพ่ใหญ่ Major Arcana อยู่ตรงนี้ทั้งหมด หนึ่ง ใบ สอง ใบ สาม ใบ สี่ ใบ และใน สี่ ใบนี้มีไพ่ที่เป็นราศี มีไพ่ราศีธาตุตัวเองด้วยธาตุลม นี่คือไพ่ของราศีตุล มีไพ่ราศีตุลขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่ราศีธาตุลมอีกราศีหนึ่งขึ้นนี่คือ คือนี่คือราศีกุมค่ะ The Star คนฟ้าคว้าดาว จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า <laughs> ตายแล้วไม่ได้ร้องเพลงนานนะคะ คิดถึงการร้องเพลง เดี๋ยวค่อยมาร้องในคลิปอื่นๆแล้วกันเนาะ The Star นะคะ นี่คือตัวแทนของราศีกุมนะ มีราศีธาตุลมขึ้นมาถึงสองราศี แล้วก็อีกราศีหนึ่ง Strength นี่คือไพ่ของราศีธาตุไฟค่ะ นี่คือตัวแทนราศีธาตุไฟ มีตัวแทนของไฟแล้วก็ลม ตรงนี้บางคนอาจจะดิวหรือว่าเขาเรียกว่าตัวคุณอาจจะเป็นลม ที่เป็นคนราศีธาตุลมหรือลัคนาหรือดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็ได้ แล้วบางคนอาจจะดิวกับคนที่เป็นลมธาตุลม หรือบางคนอาจจะดิวกับคนที่เป็นธาตุไฟ ก็ได้เช่นเดียวกัน และที่สำคัญอาจจะเป็นธาตุธาตุดินได้ด้วยเพราะอะไร ไพ่ตรงกลางใบแรกนะคะ มาเป็นสี่เหรียญ ตรงนี้ถ้าเป็นคู่กันเนี่ย มันคือการที่คล้ายๆว่ามันมีความเป็นคู่กันที่เหมือนแบบว่าแบบเรากับเรากับเขาคบกันที่แบบผูกมัดหรือเป็นตัวเป็นตนกันในเรื่องของความรู้สึกหรือจิตใจ หรือมีอะไรแบบที่โฟกัสกันและกัน หรือใครบางคนถ้ามีการรอคอยก็คือว่าเนี่ยมันมีไพ่สามไม้เท้าด้วยคือการรอคอย บางคนรอคอยการที่แบบว่าเหมือนคล้ายๆว่าใครคนใดคนหนึ่งรู้สึก intense มากๆกับอีกคนนึง แล้วรอคอยแบบที่ว่าฉันรู้ว่าคนคนนี้คือคนของฉัน ฉันรู้ว่าคนคนนี้คือแบบเป็นคนที่ฉันต้องการและรอคอยมากๆที่อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกับใครบางคน แต่ว่าถ้ามันเป็นการที่ว่าเป็นคู่กันแล้วอ่ะ มันคือคู่กันที่แบบลักษณะที่ว่าคุณสามารถที่จะมองถึง commitment ในอนาคตที่รอคอยหลังจากนี้ได้ และเป็นตัวเป็นตนได้มากขึ้น แล้วก็ตรงนี้นะคะ ไข่ต้องบอกว่ามันมีไพ่แบบนี้ หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของความมั่นคง และจะบอกว่าถ้าใครเป็นคู่กันแล้ว แล้วมีโอกาสหรือมี plan ที่ว่าเหมือนมองอนาคตร่วมกันหรือในอนาคต ในอนาคตที่แบบว่า เช่น ในตอนนี้อาจจะยังไม่ได้คุยอะไรหรือยังไม่ได้แบบถึงขั้นแบบเป็นทางการ แต่ในอนาคตอะอะไรก็เกิดขึ้นได้ในความรักหรือชีวิตคนเราสถานการณ์ของโลกชีวิตสุขภาพ เชื้ออะไรก็ตามแต่ทุกอย่างเกิดขึ้นโดยที่แบบเขาเรียกว่าความ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนหรือบางทีอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นมันเป็นอะไรที่แบบ เราไม่สามารถคาดเดาได้ มันมีอะไรทุกอย่างที่แบบว่าเป็นไปตามลิขิตเป็นไปตามจังหวะ เพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยค่ะมันคือความรักที่มั่นคงรออยู่ แล้วหนึ่งเหรียญเนี่ยมันเป็นความรักที่ลักษณะที่ว่าใครเป็นคู่กันมองไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานได้ หรือถ้าใครที่มีคนเก่ากลับมา มันคือการที่กลับมาแบบมี commitment กลับมาแบบไม่ได้เล่นๆ จริงจัง strong มากขึ้น แล้วก็ถ้าใครที่เป็นคนโสดจะมีใครเข้ามาที่เป็นลักษณะที่ว่า คือจริงจังอะไม่ได้เล่นๆ ถ้าใครที่เข้ามาหลังจากนี้จะไม่ได้เล่นๆนะคะ แล้วมาแบบชัดเจน เพราะอะไร มันมีไพ่ทั้งหนึ่งเหรียญและหนึ่งดาบ นี่เป็นอะไรใหม่ๆที่เข้ามาแบบที่ว่าถ้าเก่าเข้ามาก็คือเข้ามาแบบที่ชัดเจนขึ้น มั่นคงขึ้น ตรงไปตรงมามากขึ้น ไม่ได้เล่นๆ แล้วคนใหม่ที่เข้ามาก็เช่นเดียวกัน ก็ไม่ได้เล่นๆเหมือนกัน มีความมั่นคงในระดับหนึ่งที่สามารถที่เราจะเออ เขาเรียกว่าปล่อยอดีตบางอย่างไป หรือปล่อยอะไรก็ตามแต่ แล้วก็เหมือนคล้ายๆว่า เราได้ ได้ได้มีพลังงานของการที่มีใครที่รู้สึกว่าเออมีความพร้อมหรือมีความอะไรบางอย่างที่ว่าคนที่เขาจริงจังเนี่ยเขาจะต้องมีความ make the effort หรือพยายามอะไรบางอย่างเพื่อความรักระหว่างคุณกับเขานะคะ ตรงนี้มันต้องมีพลังงานแบบนี้ ทีนี้ ตรงนี้นอกจากจะหนึ่งเหรียญแล้วยังมีสิบถ้วยด้วย meaning แบบนี้คือความรักมั่นคงไปถึงขั้นคู่ชีวิต บางคนเป็นคู่ชีวิตกันแล้วก็ได้ในธาตุลมที่ดูคลิปนี้ บอกเลย นี่คือความรักที่ไปแบบว่า เนี่ยค่ะสิบถ้วย พ่อแม่ลูก เป็นความรักที่มี commitment บางคนมีเกณฑ์ที่จะไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานได้เพราะอะไรรู้ไหม นอกจากที่จะมีสิบถ้วยหนึ่งเหรียญแล้ว คุณยังมีไพ่ justice justice ไม่ใช่แค่ธาตุลมราศีตุล แต่ไพ่แบบนี้หมายถึงงานมงคลที่จดทะเบียนสมรสและแต่งงานได้ เซ็นอะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะของการมั่นหมาย หรือเซ็นอะไรบางอย่างที่เป็นลักษณะของอะไรบางอย่างที่เป็นความรักที่มันถูกต้องตามหลักกฎหมาย ที่เกี่ยวกับความแบบว่าความมั่นคงในความรักการสมรสไพ่สามใบนี้เป็น meaning แบบนั้นหมดเลย แล้วธาตุลมคุณได้ทั้งหมดในนี้ในชาร์ตของคลิปธาธาตุลมรอบนี้นะคะ Energy สวยมากมากๆ มันคือความสุขที่รออยู่ แล้วก็อะไรก็ตามเนี่ยตรงเนี้ยไพ่ใบเนี้ยหมายถึงความรักที่บางทีอ่ะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ เกิดขึ้นมา มีอดีตที่เกิดขึ้นมา หรือมีอะไรบางอย่างที่มาทดสอบคุณ ไพ่แบบเนี้ย Strength อ่ะเป็นความรักที่ต้องผ่านอะไรบางอย่างแล้วก็ไม่ได้ง่าย การที่คุณได้เจออะไรบางอย่างมา เพื่อมาสอนเพื่อให้คุณได้เรียนรู้ปล่อยวางหรืออะไรก็ตามแต่ แล้วก็ให้คุณมีบททดสอบอะไรบางอย่างที่ไม่ได้ effort คือการต้องพยายามและฝ่าฟันและทดสอบ ในความรักหรือความอดทนหรือ strong ในพลังงานของความรู้สึก หรืออะไรก็ตาม นี่คือความ strong หนักแน่น จริงๆ แล้วจะบอกเลยว่าที่สำคัญไพ่ใบนี้มันเป็น meaning ของการเป็นลักษณะของอะไรบางอย่างดูนะคะ บนหัวของผู้หญิงคนนี้เป็น infinity เพราะฉะนั้น ใครบางคนที่เป็นธาตุลม แล้วคนเก่าๆของคุณมีเกณฑ์เป็น past life หรือ soulmate มีโอกาสกลับมาได้ค่ะ เพราะไพ่แบบนี้เป็นไพ่ที่หมายถึงชายหญิงที่มีความรักให้กัน แต่บางครั้งในความรักหรือในชีวิตรักของแต่ละท่าน มันไม่ได้ง่ายและมีบททดสอบ หรือมีเรื่องราวให้มาให้มาแบบว่าได้เจอได้เรียนรู้ ได้ให้อภัยซึ่งกันและกัน บางครั้งความรักที่ไม่มีอุปสรรคเลย มันมันมันจะไม่มีบททดสอบหรือ story อะไรบางอย่างที่ ใครจะใช้คำว่าอะไรดีนะ บางครั้งสิ่งที่มันยากอะ่ะ มันจะกลายเป็นความรักที่มัน สวยงามมากๆเลยอะเข้าใจความหมายใครไหม อะไรที่มันยากๆอะ มันจะ คือมันจะมีเรื่องราวหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเนี่ยคือคนหรือเรื่องราวที่มีค่าหรือมีผลในหัวใจในในจิตใจของฉัน มากๆ อะไรแบบนี้นะคะ มันมีพลังงานแบบนี้แฝงอยู่ ทีนี้ นอกจากนี้แล้วก็ยังจะมีไพ่แบบที่ว่า ใครบอกว่าได้ไพ่เอ่อ Major Arcana สี่ใบใช่ไหมคะ มี Strength The Star Justice แล้วก็ The Magician ค่ะ ใครต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ของความรักมันจะผ่านไปสู่จุดที่ดี ที่เหมือนคล้ายๆพลังงานอะไรบางอย่างที่เสกได้ เปลี่ยนแปลงได้ ไปในทางที่ดีขึ้น ราบรื่นมากขึ้น เพราะ The Magician ใครต้องบอกอย่างนี้ว่า The Magician เนี่ยหมายถึงราเขาเรียกว่ามีความเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นเมถุน ในนี้มีแฝงที่เป็นราศีเมถุนและกันได้เช่นเดียวกัน แต่ตรงนี้ อย่างที่บอกมีไพ่ที่เป็นดินดินอ่าเหรียญเหรียญด้วยเพราะฉะนั้นมีเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นเอ่อพฤษภกันมังกรได้ แล้วก็ตรงนี้ ยังเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นไพ่ตรงนี้มีแฝงพลังงานตุลเมถุนแล้วก็กุมภ์นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้บอกเลยว่าไพ่แบบนี้ความรักที่ดีพัฒนาไปในขั้นที่ดี หรือความรักแบบที่เป็นลักษณะเก่าๆกลับมาแบบที่ว่า ถ้ากลับมาจะพยายามกลับมาเพื่อเป็นคนรักที่ดีมากขึ้น กลับมาเพื่อทำให้เหมือนคล้ายๆพยายามให้มันดีกว่าเดิมมากขึ้น สวยมาก energy สวยมากนะ energy สวยมากๆเลย แล้วก็การที่ถ้าเป็นคนโสดค่ะ โสดสนิท โสดที่รอใครเข้ามา มันคือการที่จะมีใครเข้ามาที่มีความรักที่หนักแน่น แล้วก็เป็นคนรักที่ดี เป็นคนรักที่ดีให้กับคุณ เป็นคนรักบางคนที่เป็นคนรักเนี่ย คือเอาบอกเลยว่าถ้าใครมีเกณฑ์มีโอกาสถึงขั้นเจอคนที่แบบว่าไปถึงขั้นมั่นคง ไปถึงขั้นเป็นคู่ชีวิตอะไรแบบนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกคือมันมีไพ่แบบนี้เก้าไม้เท้า แล้วคุณมีไพ่ forgiving and learning เพราะฉะนั้นความรักอะไรก็ตามที่เจอมาหรือบททดสอบ ขอให้คุณรู้ไว้ว่ามันทำให้คุณ stand strong มันทำให้คุณหนักแน่นและ strong มากขึ้น มันทำให้คุณกลายเป็นคนที่แบบเอาอยู่กับความรัก ถึงแม้ว่าบางครั้งจะมีความอย่างบางคนท่านลมบางท่านอาจจะรู้สึกท้อเหนื่อยนอยล้าหรืออะไรก็ตามกับความรักหรือเรื่องราวที่เจอมา หรือกับใครบางคนที่กำลังดีลกับใครอยู่แล้วรู้สึกแบบนี้ ขอให้รู้ไว้ว่าสิ่งดีๆ มันมีรออยู่ คิดบวกรับพลังงานบวกเข้าไว้ไพ่ของคุณไม่มีไพ่เสียเลยนะคะ ไม่มีไพ่เสียเลย ทีนี้ตรงนี้พลังงานในกองนี้ยังมีไพ่นี้ด้วย พระเจ้า พระเจ้า ใต้ไพ่สวยมาก อัศวินถือเหรียญค่ะ นี่คือพลังงานของคนที่เป็นธาตุดินการผสมมังกรได้ แต่เขาจะเป็นธาตุไหนราศีไหนก็ได้ มันหมายถึงไพ่แบบนี้ที่เป็นเหรียญคือความรักของคนที่มีลักษณะของความมั่นคงในสภาพจิตใจ มั่นคงในหัวใจที่สุด กลุ่มเหรียญคือคนที่มั่นคงในจิตใจที่สุด แล้วคุณมีไพ่เหรียญเหรียญด้วย เพราะฉะนั้นดีมาก ใต้ไพ่มีเด็กถือเหรียญ อัศวินเหรียญ เด็กถือเหรียญ อัศวินถือถ้วย แล้วมาด้วย Chariot ไพ่แบบว่าไพ่พวกเนี้ย แบบเนี้ย คือเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรดีๆเข้ามาค่ะนะคะ ถ้าถ้าใครโสด เดี๋ยวก็จะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะ ทีนี้มาดูไพ่ตรงนี้ ไพ่ตรงนี้นะคะ มีไพ่แปดเหรียญ ใครที่เป็นคู่กันคือการที่คุณโฟกัสกันและกันและซื่อสัตย์มั่นคงต่อกันในระดับที่โอเค แล้วก็ถ้าใครที่เป็นคนโสดก็จะมีใครแบบนี้ที่เข้ามาที่พยายามเพื่อคุณ คุณพยายามเพื่อเขาเขาพยายามเพื่อคุณ แล้วก็ตรงนี้เด็กถือดาบคือความรักบางครั้งเนี่ยบางบางช่วงเนี่ยถ้าใครบางคนที่มีการห่างหรืออะไรก็ตาม มันจะมีการส่องอะไรบางอย่าง มันจะมีการส่องอะไรบางอย่างค่ะ คือส่องแบบว่าอยากรู้เรื่องราวของกันและกันอย่างบางคนตรงนี้ที่รอใครอยู่อะอย่างเช่นคุณเป็นคนธาตุลมแล้วรอใครบางคนที่เหมือนคล้ายๆเป็นคนเก่าก็ได้ หรือเป็นใครก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณรอเขา มันคือการที่อยากจะรู้ อยากจะส่อง คนคนเหล่านั้นก็มีความรู้สึกแบบนั้นกลับมาเหมือนกันสำหรับบาง energy ตรงนี้ที่ยังมีความเยื่อใยที่มียังมีพลังงานจิตถึงกันอยู่นะคะ ทีนี้ ต่อมาตรงนี้มีไพ่เนี่ยเจ็ดไม้เท้าค่ะ และเจ็ดไม้เท้ามากับ Make the Effort เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะมันคือการพยายามค่ะ การพยายามในความรัก เนี่ยการ fight การพยายามในความรัก ไม่ได้ fight แบบทะเลาะนะ หมายถึงว่าคือการพยายาม เออเหมือนแบบว่าใครจะพูดว่า keep going keep doing คือสู้สู้สู้ๆกับพลังงานความรักอะไรแบบนี้นะคะ ไปต่อลุย อย่าท้ออะไรแบบนี้ หมายถึงแบบนั้น ทีนี้ดูนะคุณได้กองไพ่ที่เป็นพลังงานของอัศวินเหรียญ ในกองนี้ก็ยังอัศวินเหรียญอีก พระเจ้า ธาตุลมคะอัศวินเหรียญเบิ้ลเพราะฉะนั้น energy ของความรักที่มั่นคงเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเก่าหรือใหม่ขอให้ดูให้ดี มีความรักที่มั่นคงเข้ามาทีนี้มาดูไพ่ Angel Answer นะคะ มีไพ่มาบอกว่า เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม ไฟทำไมวันนี้จ้าจังเลย Get more information นะคะ Get more information <laughs> Get more information คุณจะได้รู้อะไรบางอย่างในความรักมากขึ้นหลังจากนี้ค่ะ ได้รู้เรื่องราวบางอย่างที่คุณอาจจะไม่เคยรู้ หรือเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า get more information เนี่ย บางคนอาจจะได้ยินข่าวสารหรือได้ยินเรื่องราวบางอย่างของใครบางคนที่เข้ามาหลังจากนี้ ไม่ว่าจะเป็นเก่าหรือใหม่ เพราะอะไรมันมีไพ่แบบนี้ขึ้นมา within the next few months ใครจะบอกว่าไพ่แบบนี้เป็น meaning ที่แปลได้หลายอย่างในกรณีของหลาย ๆ คู่หรือหลาย ๆ เรื่องราวของความรักตรงนี้คือ บางคนมีรักใหม่หรือรักเก่าเข้ามาในระยะเวลา สองถึงสาม เดือนหลังจากนี้ หรือบางคนความสัมพันธ์ที่ดี คุณอาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างหลังจากนี้ สองถึงสาม เดือน ที่มันอาจจะมีเรื่องราวดีๆ หรือความมั่นคงในความรักที่มันไปในทิศทางที่มั่นคงและดี และเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่ราบรื่นขึ้น มีข่าวสารอะไรบางอย่าง มีข่าวดีอะไรบางอย่าง ทีนี้ตรงนี้ไพ่ Lover Oracles ได้ไพ่ trust ค่ะ ความเชื่อมั่นและและศรัทธา ความเชื่อมั่นในความรัก มันจะเปลี่ยนแปลงเรื่องราวของความรักของพวกคุณน่ะ ไปสู่จุดที่ amazing มาก ๆ ไม่น่าเชื่อ ใครจะบอกว่าความรักความศรัทธาและความเชื่อใจเชื่อมั่น เป็นพื้นฐานที่ดีของคู่รักทุกๆ คู่นะคะ แต่บางครั้งอ่ะจะบอกว่าบางครั้งมันก็อาจจะยาก มันไม่สามารถทำได้กับทุกคู่ค่ะ เอาง่ายๆว่าถ้าความรักของคู่หนึ่ง คนคนหนึ่งให้ห้าสิบ อีกคนหนึ่งให้ยี่สิบ อีกคนหนึ่งให้แปดสิบ อีกคนหนึ่งให้สามสิบ คือถ้ามันไม่balance ไม่ weight เท่าๆกันอ่ะ มันก็อาจจะแบบ trust กันยาก แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันมีบางอย่างที่มันเป็นใครคนนั้นของคุณ คุณเป็นใครคนนั้นของคนคนนั้น คือต่างคนต่างเป็นคนคนนั้นของกันและกัน ความสัมพันธ์ที่มัน balance อะไรแบบเนี้ย มันมันเป็นอะไรที่มันมีพื้นฐานของความเชื่อมั่น ที่มันจะทำให้มัน strong และดีมากขึ้น แต่เหนือสิ่งอื่นใดการรอคอยความรัก หรืออะไรก็ตามตอนนี้ที่หลาย ๆ คนกำลัง รอและหลาย ๆ คนกำลังรับพลังงานบวกหรือ หรืออยากได้ความรักที่มันสมหวังหรือไปในทางที่มันดีมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือมีคู่ ขอรู้ไว้เลยว่า คุณต้องมีความเชื่อมั่นศรัทธาในความรักอยู่ในหัวใจเสมอไม่ว่าสถานการณ์ในความรักของคุณในชีวิตตอนนี้ตอนหน้าอดีตจะเป็นอย่างไรนะคะ บอกเลย If you could do anything, what would it be? The answer is in your heart, not in your mind, for the heart is the gateway to the soul. คือขอให้คุณเชื่อมั่น แล้วก็ความรักเนี่ยทุก ๆ อย่างเนี่ยมันมาจากหัวใจ ไม่ได้มาจากตรงนี้ ขอให้คุณฟังเสียงหัวใจ เชื่อหัวใจศรัทธาหัวใจ แล้วความรักสิ่งดีๆ อะไรก็ตามที่เขาเรียกว่าความลงตัว ความรักที่พยายามเพื่อกันและกัน อะไรก็ตามแบบนี้ มันมีรอคอยอยู่แล้วเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในสู่จุดที่ดีหรือความมั่นคงในความรัก ขอให้ชาวธาตุลมมีความสุขมากๆ ใครจะกลับมานำพลังงานบวกให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมารอดูคลิปถัดไปคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้รู้ว่าขยุงอยู่ตรงนี้กับใครนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลย รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ